สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ตูบเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หรือว่าບ່ອນພັກຜ່ອນ ບ່ອນພັກຜ່ອນສຳລັບຊາວບ້ານ บ้านเฮา บ้านนาปอด เมืองອາດສະພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ບ່ອນພັກ เวลาเฮาเอางัวเอาควายมาเลี้ยงอยู่พี้ล่ะ เฮ็ดตูบนอน นอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นບ່ອນหาอยู่หากิน ตอนนี้เฮากำลังสิไปหาหน่อไม้ แล้วก็ไปเสื้อกะเล็บ กะเล็บ 12 ลาง พอได้แนวกินมื้ออื่นเช้า แล้วก็ไปหาหน่อไม้ พอได้แนวกินแลงเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีผู้เลออยู่นำเฮา เฮาอยู่สองผัวเมีย อยู่สองคน ไกลแต่บ้านกะประมาณ 15 กิโลเมตร
คนเดียวก็แค่ว่าเขาเจ้าการเกี่ยวข้าวบ่ได้ใส่
ผู้เลอก็เกี่ยวข้าวแล้ว ช่วงนี้บ่มีผู้เลอมาหาอยู่หากิน แล้วเกี่ยวข้าวกะสิอันนั้น ก้นมันต้นนี่นะ ก้นมันต้นต่อพี่น้อง ไป
ไปหาหน่อไม้ปะ ไปกันแล้ว
แขวงเชียงขวาง กะเล็บลาง ต้องได้ใส่เยิมมากะบกพี่น้อง ฟันก้นฟันโห
ยุงเลยก็ได้
ยุงหลาย
โอ้โห กระดอเลยนี่มันก็ได้
หาย่างเลาะหาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แถวนี้ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้หลายกันเนาะ ย่างเลาะห้วยไปเลย ยังอ้ออยู่บ่กอนี้นะ โอ้ ยังงามเหมือนเดิม เอ้า โอ้ กอนี้
โอ้ เสียดายเด้
งามอีหลีเด้หน่อไม้กอนี้ ตัวนี้มันยังสามโดงนะ ต่อกัน ยังสองโดงบัดนี้ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กอเดียวนะ อยู่นี่ก็กองพูน อยู่หั่นก็นะ นาลีใบอยู่ นาลีซ้อมอยู่
มันหลาย
หลาย ระดับ 20 มาได้กอเดียวนี่ กออื่นก็บ่เฮาเลอดอก สลาหาผ่านมานะ
คนนี้
มีแต่กอนี้เลยได้หลายกว่าหมู่ ดงใหญ่พร้อม
ก็ได้ กอหนึ่งแกงก็พอแล้ว
ซ้ำจะแกงที่โยมันดงเยอะ นี่ ดงเยอะๆ แล้วแม่นโลดกอนี้นะ นี่ แม่นหมดได้ 20 กว่าดง ว้าย งามเลยหน่อไม้กอนี้
เต็มแล้ว ไปสิ
โอ้ บ่มีผู้เลอมานอนเลยมื้อนี้ มีแต่เฮาสองคน ถ้าว่าเทปเซอร์นั้น หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านที่อันนั้นน้อยพี่น้อง อันนี้นะ ถ้าว่ามีคนอยู่เต็ม เต็ม เต็มคูเฮือน คูเฮือนนี่คือสิโมนขนาดนี้ แซว แซว แซวอยู่แหละ บ่จักเด็กน้อยผู้ใหญ่ ขนาดอันน่ะ คนบ่อยู่ คนอยู่บ่เต็มก็ยังหมดแล้วนะ สี่ตูบห้าตูบ เฮาอยู่นี่ เฮาอยู่นี่
บด
มันก็มีดงเยอะอยู่ได้ หน่อไม้มีแม่น มันสิบ่แม่นดงเยอะ ดงน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคอยู่หั้นนะ พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวเฮาก็สิต้มหน่อไม้นี่ก็
อะไร
แกงบ่ ต้ม
บ่เฮ็ด มันพอตะเปียก็ได้
เฮามีผักตะเปะเด้ นึ่งผักตะเปะจับแจ่ว แจ่วกบพี่น้องเอ้ย เฮามีกบอยู่
ผักตะเปะแล้วก็แจ่วกบแล้วก็แล้ว
ผักตะเปะหรือว่าผักอันนั้นบอน ผักบอนหนามหั้นนะ มันเป็นหนาม ไทบ้านเขาเอิ้นว่าผักตะเปะ อันนี้นะ หรือว่าบอนหนาม แซ่บแท้ใดผักอันนี้นะ หาอยู่คันคอหน่อยหนึ่ง น้อยเดียวหนึ่งเนาะ หาความโน่ความแซ่บมันนะ โอ้ แซ่บอีหลี โลคักๆ นี่ เอาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาอันน่ะ กินข้าวแลงแล้ว แล้วแต่เฮาออกมาหาเลาะก้าน ก้านปูก้านปลานี่ล่ะพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็มีพร้า หน้าแคบ แล้วก็ไม้ค้อง บางเทื่อได้เห็นอันน่ะ กระถาง เห็นอันที่จะคล้องนะ คล้องเอา ส่วนหลายก็ได้แต่ปลานะพี่น้อง ตอนนี้อันน่ะ หัวเจอเต้นตึบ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 อีกแล้วพี่น้อง อันเห็นกระถางลูกไก่อยู่ให้ลูก
กระถาง ไก่แท้ว่าบ่
เลิกก่อน
บ่ว่ารุ่นเฮาสิได้ บ่มีแต่ขึ้นเทิงแล้วสิได้
นอน
ทึกบ่นำเลิก
นอนหกอะไรแต่เนาะ
ทึกบ่นำเลิกซ้ำว่ะ ขึ้นเทิงนี่ ขึ้นไปทางนี้
เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่กระถางว่าบ่ พี่น้อง กระถาง โอ้
โอ้ย สิโตนเลยพี่
โอ้ย เรียบร้อย แล้ว บ่แม่นมันลักอยู่แถวนั้นบ่ ฮะ อยู่เบิ่งเลย
ฮะ น่าเจ็บ น่าเจ็บ
ก็จะตายคือ
นี่ นี่ นี่
โอ้ ลักเก็บก็มีเนี่ย ยิงตุ๊บเลย
น่าเจ็บเด้ ขึ้นฟ้า ทะลุชัดจิ้วไปซิ
ไปละ ยังบ่
หก
ยังบ่เท่า ตุ๊บ
โอ้ย
โอ้
โต
โดดลงน้ำเรียบร้อย บ่ได้เลย ลงน้ำแล้วเนาะ มันถืออยู่บนหกเลย อ้าย เถอะพี่น้อง
เคยลักแล้วลักเลย
เอากระถางบ่เคยไป แต่มันไปเถอะ รู้จักแต่ว่า กระโดดไปเลย บ่ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย
ไม่หายเลย
ได้ปะ
ไปเลย ไปเลย
โอ้ย
ปลากั้ง
กั้ง
ปลาโข
นี่มาแล้ว เอา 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 มาได้ปะ เออ
ใสงามอยู่ เดี๋ยวละ
ว่า โอ้ย ถ้ามันอยู่น้ำแล้วเรียบร้อย บ่ได้ค่ะ
เครียดเถอะ อยู่ อยู่
เรียบร้อย
หนูท้องขาว หนูท้องขาวตัวหนึ่ง ตัวแม่ ตัวผู้ ตัวแม่
ได้เติบเลยเนาะ
หมดเยอะมันนะ ซำนี้เลย หนูท้องขาว มันเยอะซำนั้น เอา เอาก้านปลาได้หนูพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอาใส่หั่นเลย คือบ่ออกสั่น มือบาด
ຖືກຕົວໜຶ່ງເດີ ໜູ ໜູແດງ ໝົດຈົນຕຶກໝົດລະ.
ໜູແດງ ໜູຫວາຍ.
ນີ້ໜູແດງຕົວດຽວ ໜູແດງໝົດເຍີມັນແຫຼະ ໝົດເສດມັນແຫຼະ. ໄດ້ໜູຕົວດຽວກໍແລ້ວ ບັກຫຼາຍໆລາງກັນ. ຕອນນີ້ເປັນແຕ່ໜູຫວາຍ ໜູມັນນັ້ນຢູ່ນະ. ບໍ່ຖືກອີກແລ້ວລາງນີ້ກໍເຫັນ ນົກຫຼາຍເດ້ຢູ່ນີ້ ນົກຮ້ອງແຊວໆ. ໄປ ໄປ.
ຫຼັງທີ 11 ມາອີກຫຼັງໜຶ່ງກໍຄົບເລີຍ.
ມາຮອດບ່ອນພັກລະ ໄປຢາມກະແລັບກະວ່າຊິ ມັນຊິຖືກ ໄດ້ໜູຕົວດຽວ ໜູກະ
ຕັ້ງ 12
ກະແລັບ 12 ລາງ ໄດ້ໜູຕົວດຽວ.
ຕຶກປາ
ມີປາເຮົາໄດ້ເມື່ອຄືນ ບໍ່ຮູ້ມັນຕາຍໝົດແລ້ວ ຄຸບເອົາໄດ້ປະນະ. ໜູສອງໂຕໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຖືກກະແລັບເມື່ອເຊົ້ານີ້ ກະແລັບກໍໄດ້ໂຕດຽວ ໄປກ້ານກໍໄດ້ໜູໂຕໜຶ່ງ. ບ່ອນນີ້ເຮົາ ບ່ອນເຮົາອາບນ້ຳອາບໃນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນຢູ່ນີ້ເລີຍ. ເກືອແປ້ງນົວ ຂາດບໍ່ໄດ້. ນີ້ປາເຮົາຊິຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງໜູກັບປີ້ງປາ. ນ້ຳປູນລະ ນ້ຳພົ້ນລະ.
โอ้ยคือสิสุกแล้วแบบนี้พี่น้อง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปูนไปนำเลย
ห้อง Kong upa ดูคนสู้กับบ่
สุกหมดละเอา
ตัวนี้ดิ ตัวนี้ยังอยู่เลย
สุกแล้วนะมันไหม้หมดละ
อ่ะไปกินเลย
โอ้ยพี่น้องสวยสมโคน
มามามากินข้าวนำกันเด้อ
เพื่อที่ได้ สุกทุกสิ่งทุกอย่างสุก มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องเลยป้าปลาดุกกับมันขนาด ข้าวติดมือแล้วพอดีเลย มันเซอร์ มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องเลย โอ้เยอะข้าวแห้งเลยมีนั่นนะ
กินข้าวกันเด้อ
แจ้ว แล้วก็ ปิ้งปลาดุกง่าย ปิ้งปลาดุกตัวหนึ่งปิ้งหนูสองตัว
ปลาสองโต๊ะ
ต้มปลาคอกั้ง ต้มส้มเพิ่มมะขาม
เจ๊
แซ่บเลยมือนะ โอ้ยเยอะเข้าละ อันนี้ก็ปาด เป็นตาเสียดายกับทางของการเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ กำลังจะของเพราะว่า
ช่างรัก
โตนก้อน นึงมามันอยู่ต่ำแต่เฮาบ่ได้อะนะ มันอยู่ต่ำโพดรถ มันลัดบ่ได้มันหก มันอยู่แต่ทางหลังมันละโตนถ้าว่ามันจับอยู่สูงแล้วเฮาเร็วขึ้นไปเบิ่งเทิงแบบนี้ล่ะ มันบ่โตนกระถาง เห็นมีผู้รัดทั้งหลุมทั้งสองข้างบ่โตนดึงลงมาก็มีบ่อยู่ลง อันนี้มันหกพวก
เอาไว้บ่หมด
หนู หนูนี่ มันมีแซ่บหนูอันนี้นะพี่น้อง มันบ่คือหนูหวายกับกระแต เอาได้กินไหมเอาแล้ว
อืม เอา
เอาแล้ว
เอาไปเยอะ
เฮ้ยกินหนูคือมีกิน ไปเยอะเอ็ดไปเชื่อเพื่อกระเล็มนะ
ไปเยอะ ไปคือทุกเตพวก
เอ่ะปั่นกันคนละครึ่ง
เอาไปไกลอะ ก็บ่มักเออ
บ่มักเฮอ เอาน้อยหนึงเอาขามัน
เยอะ แล้วก็บ่เยอะกงกะโอ้ย
บ่เยอะไอ้เพื่อน
บ่เยอะ
บ่เยอะไปเชื่อกระเล็บ
ซื้อทึก กระแตพวก เนาะ ทึกกระแตทึก ไม่ไหวเนาะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย นักกินข้าวกับพอดีนั่งปลาตัวนึงกับหนู หมดละอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วเสื้อ
เฮ้อพอเลิกกินหนูก็มีกิน มันมีแซ่ มันคิว มันคือหนูวายบ่คือกระแตนะ หนูนี่นะ
ใช่ปลา
ถามมา
อืมเนาะ
อ่ะผู้เลิกก็อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ซ้ำป่าซ้ำๆแม่นั่นเลย
อืมนะ
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้
กดไลค์กดแชร์เลยนะ
<laughs> ฝากคอมเมนต์มาลิ้นมาโหนำเด้อ
กดไลค์กดแชร์กด
เอาขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจะจบพี่น้องเอ้ย
ติดตาม
ขอขอบเจอ